วันนี้สั่งเต็นท์มาใหม่ครับผมเพิ่งมาส่งวันนี้สดๆเลยนะ อันนี้ไม่ได้ทำมานานแล้วลืมอ่ะ
ข้างหน้า ข้างหน้านี่ข้างหน้า
ต้องกางดูก่อนว่าไหนข้างหน้า
ข้างหน้านี่ข้างหน้านี่ครับ
ต้องสองคนนะคนเดียวไม่ไหวหรอก แล้วก็ดันตรงกลางเลยครับผม
อยากไปใหญ่
ก็ดึงไอ้นี้ขึ้นนะ โอเค
นี่ ต้นไหนต้นนั้น
โอเค
อ่ะเก็บข้างลงมา
เดี๋ยวไปได้ เต็นท์2x2ครับผมนี่ ประกอบเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้ครับผมอันนี้ขนาดจะไม่ปรับความสูงนะครับผม ยังสูงขนาดนี้ครับผมแล้วข้างในดูโปร่งมากนะ นี่ผ้าใบข้างบนนะของเต็นท์นะ2x2 เมตรดู เคลือบ PVC ทั้งเต็นท์ครับผมด้านนอกนะ